สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระสองพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคย ก็วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็นพระผงกระดูกผีนะครับหลวงพ่อพุ่มวัดโคกสวายนะพี่ๆนะ พระเครื่องเมืองโคราชนะครับปีสองสี่เจ็ดสามนะครับนี่นะครับ ที่นะครับเนาะนะครับที่ผม ได้มาใหม่นะครับเนาะผมได้มาเบาๆวันนี้ผมก็มาแบ่งปันกันหลักร้อยนะนะครับเช่นเคยนะครับเนาะ ผมได้มาเบาผมก็มาแบ่งปันกันหลักร้อยเช่นเคยนะครับเนาะ นี่นะครับ ก็คือนะครับเนาะจริงๆนะครับผมได้พระองค์เนี้ยนะครับผมได้มาใหม่นะครับเนาะพิมพ์พระปิตานะครับเนาะ นะครับแต่องค์นี้นะครับผมเคยลงคลิปไปนานแล้วนะ นะครับผมก็ได้มาใหม่ผมก็ไปรื้อดูนะครับส่วนสององค์นี้ผมยังไม่เคยลงคลิปนะเป็นพิมพ์เล็บมือนะพี่นะนะครับเป็นเนื้อผงกระดูกผีเหมือนกันนะครับ แต่เป็นพิมพ์เล็บมืออันนี้เป็นพิมพ์พระปิตานะครับแล้วก็เลย นะครับก็พอมีเก็บพอสมควรแล้วก็นะครับแบ่งปันกันหลักร้อยเช่นเคยนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดนิดนึงนะครับเนาะ นะครับ ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูแนวทางการเล่นหานะครับนะก็นะครับ ผมนะครับเนาะคนชัดเจนนะครับเนาะได้มา เบาๆก็แบ่งปันกันเบาๆนะครับเนาะ นะครับ แต่นะครับบางคนก็อาจจะมีข้อแบบผมก็ไม่รู้ราคานะครับนะครับไอราคาเล่นหาผมไม่รู้หรอกนะครับแต่ผมรู้สิ่งที่ผมรู้คือผมรู้ทุนครับ ผมพูดถูกไหมนะครับผมรู้ทุนที่ที่ผมได้มานะครับผมพูดถูกไหมครับนะ นะครับและความจริงใจของผมชัดเจนจริงใจของผมก็คือนะครับเนาะ ผมแบ่งปันหลักร้อยนะครับนะผมแบ่งปันหลักร้อยนะครับนะ แต่เพื่อนๆพี่คือไม่ต้องกลัวนะครับบางคนอาจจะเฮ้ยเขาเล่นกันหลักพันปลายเว้ยพันกลางพันต้นอันนี้ผมไม่รู้นะครับนะแต่ผมแบ่งปันหลักร้อยนะครับนะแล้วผมดูแท้นะครับ ผมดูแท้นะครับผมก็ประกันให้เท่าพันปลายนั่นแหละนะครับคุณจะซื้อมาพันปลายพันกลางพันต้นผมหลักร้อยผมประกันเท่าเขานั่นแหละ นะครับเพราะอะไรครับผมดูแท้ไงครับ ผมดูแท้ผมต้องกล้ารับประกันถูกไหมครับ เออ นะครับมันไม่ใช่ข้ออ้างครับนะครับคนอื่นขายแพงกูขายถูกกูขายถูกกูไม่รับประกัน ไม่ครับนะครับเรา เราดูแท้ทำไมเราไม่กล้ารับประกันนะครับถูกไหมครับมันก็แค่นั้นเอง นะครับเนาะเออนะครับเรา เราชัดเจนจริงใจต่อกันนะครับมันก็สังคมมันก็น่าอยู่นะครับเนาะ ถูกไหมครับคุณดูแท้แต่คุณไม่กล้ารับประกันมันก็ตลกดีไหมครับนะครับมันไม่ต้องอ้างละครับนะครับว่าเขาแพงเขาถูกเขาแพงเราถูกไม่ใช่ครับนะครับเนาะเราจะถูกจะแพงเรารับประกันนะครับ พระเครื่องนะครับเนาะมันไม่เว้นแม้กระทั่งสินค้าทุกอย่างนะครับเนาะนะครับ เข้ารถรถเข้าศูนย์เช็คระยะที่ศูนย์โตโยต้าฮอนด้ามิตซูอะไรก็ช่างนะครับเนาะนะครับเขารับประกันไม่ใช่ว่าจะมีแต่ศูนย์มีแต่ศูนย์ใหญ่รับประกันล่ะครับคุณเป็นอู่มะลิกกิ๊กก๊อกข้างคือข้างทางนะครับถ้าคุณจริงใจคุณก็รับประกันได้เช่นกันกัน นะครับถูกไหมครับเพราะราคาอู่นอกกับราคาศูนย์ราคาซ่อมหามันต่างกันอยู่แล้วนะครับเนาะถูกไหมครับ เราจริงใจแล้วมั่นใจในฝีมือเรามันรับประกันได้เช่นเดียวกันนะครับเนาะความหมายผมประมาณนี้นะ นะครับเนาะเรา ตรงๆต่อกันนี่แหละนะครับจะมาว่าเฮ้ยมันศูนย์มันแพงเฮ้ยคนนั้นเขาแพงกูถูกกูไม่ไม่รับไม่ใช่ครับไม่มีนะความรับการรับประกันก็คือความ จริงใจอะนะนะครับความหมายผมนะนะครับเนาะมันก็แค่นั้นเองนะนะครับก็บอกไปแล้วนะนะผมได้มาเบาผมก็แบ่งปันกันหลักร้อยเช่นเคยนะครับผมนะ เดี๋ยวก็นะครับมาดูแนวทางการเล่นหานะครับเนาะ ข้างล่างเนี่ยนะครับเป็นพิมพ์พระปิดตานะครับ นะครับ นี่นะนะครับ สองสี่เจ็ดห้าสองสองสี่เจ็ดสามนะครับดูเนื้อหานะครับ นี่ แห้งๆเก่าๆดูง่ายนะครับนะครับ สองสี่เจ็ดสามเนื้อหาต้องแห้งนะครับนำมาเปียกๆเยิ้มๆแล้วบอกพระเก่าไม่ใช่ครับนะครับตัวเขายังไม่คายน้ำเลยไหมครับ แห้งๆเก่าๆนะครับเนาะเห็นไหมครับเป็นคราบตะกันต่างๆนะครับเดี๋ยว เรามาดูแนวทางการเล่นหานะครับเป็นพิมพ์พระปิดตานะ เห็นไหมครับ ก็นะครับพระรุ่นนี้ไม่ต้องกลัวนะครับเนาะเล่นหาชัดเจนนะครับเว็บต่างๆถ้าประจงประจันเขาก็เล่นครับนะครับเนาะเว็บต่างๆเขาก็เล่นนะครับเนาะ เว็บถาประจันเว็บยงเว็บยูนะครับเห็นไหมครับเนื้อหาความเก่านะครับที่ผมบอกนะครับเนาะอันนี้เป็นพิมพ์ นะครับ นะ ก็เล่นหาทั่วๆไปนะครับเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับเนาะนี่ นี่นะเพื่อนพี่นะครับเนาะ เป็นพระผงกระดูกผีแทบจะยุคต้นๆเลยนะครับที่เกจิอาจารย์เขามาเขามาสร้างนะครับเนาะหลวงพ่อพุ่มวัดโคกสวายนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะอันนี้เป็นพิมพ์พระปิดตานะครับแล้วก็มาดูอีกพิมพ์หนึ่งนะครับพิมพ์อีกหนึ่งเป็นพิมพ์เล็บมือนะครับ ก็หลวงพ่อพุ่มเช่นเดียวกันนะครับเนาะ เห็นไหมครับ เนื้อหาเดียวกันนะครับเนาะแต่นะครับเนี่ย แต่คนละพิมพ์นะครับผมนะนี่นะครับ พระเครื่องเมืองโคราชหลวงพ่อพุ่มวัดโคกสวายนะ นี่เห็นไหมครับพระเครื่องเมืองโคราชนะนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะเราให้ดูนะครับเนาะ แนวทางการเล่นหาก็คือเฮ้ยนะครับเล่นพระนะครับก่อนอื่นนะครับมันต้องดูพิมพ์ครับนะครับ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะเล่นพระคุณต้องดูพิมพ์ครับนะครับแล้วก็ดูเนื้อหาทำไมต้องดูพิมพ์ถูกไหมครับ พิมพ์มันคือแนวทางว่านะครับเนาะ เป็นของหลวงพ่ออะไรถูกไหมครับนะครับเหมือนคุณรู้จักแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยถูกไหมครับถ้าคุณไม่ดูพิมพ์คุณจะรู้ได้ยังไงครับว่าอันไหนแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยถูกไหมครับจะมาดูแต่มันเป็นกระดาษเหมือนกันไม่ใช่นะนะครับ คุณต้องดูพิมพ์ครับนะครับนะ นะครับ นะครับ ก็มีนะครับเนาะอันนี้ผมขอไอ้นี่หน่อยนะครับนะมีเพื่อนๆที่เขาเม้นมาอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ อันนี้ก็ต้องขออนุญาตนะครับมันเป็นประโยชน์กับเพื่อนพี่นะครับเนาะนะครับ ก็พอดีผมลงพระ พระรุ่นหนึ่งไปนะครับนะก็บอกว่าผมมีคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับผมก็บอกผมก็ตอบไปประมาณว่านะ คือผมมีคล้ายๆแบบนี้เลยคือเขาอยากจะสอบถามผมนะครับน่าจะทักมาสอบถามผมนั่นแหละนะผมก็บอกประมาณว่านะ ก็ถ้าคือถ้าคล้ายๆแบบนี้ก็แท้แล้วล่ะนะครับทั้งคือคล้ายๆความหมายผมก็คือทั้งพิมพ์ทั้งเนื้ออันนี้คือความหมายผมนะนะครับก็แท้แล้วแหละไม่ต้องคือไม่ต้องถามใครแล้วแท้แล้วนะครับเนาะ ก็เขาก็ตอบกลับมาว่าคล้ายๆนะครับนะคือพิมพ์ไม่ใช่แบบนี้ พิมพ์ไม่ใช่แบบนี้ คือแต่เนื้อแบบนี้นะครับพิมพ์ไม่ใช่แบบนี้แต่เนื้อแบบนี้นะครับผมก็เลยตอบไปว่าเอาคือความหมายผมคือผมก็งงนะว่าแล้วคล้ายยังไงอ่ะ พิมพ์ไม่ใช่ แล้วคล้าย ผมก็งงตรงนี้นะครับผมก็เลยบอกประมาณว่านะครับคุณเล่นพระครับนะครับคุณต้องดูพิมพ์ที่ผมให้บอกเนี่ยแนวทางการเล่นหาเนี่ยพี่นะ คุณต้องดูพิมพ์ครับนะครับพิมพ์ก่อนว่าคือหลวงพ่ออะไร นะครับแล้วก็เนื้อหานะครับเนาะ นะครับเขาก็อยากจะสอบถามผมนะครับเห็นไหมครับ นี่นะปิดตานะครับเนาะ อันนี้พิมพ์เล็บมือนะนะครับ คุณต้องดูพิมพ์ครับนะครับความสำคัญของพิมพ์นะครับเนาะนะครับ คือจะสอบถามผมว่า ใช่ไหมแต่พิมพ์ไม่ใช่แบบที่ผมลงนะครับเนาะ นะครับผมก็อยากจะบอกแล้วผมก็ตอบเขาไปแล้วนะครับผมบอกผมอยากจะบอกนะว่าผมไม่ได้เก่งถึงขนาดรู้ไปทุกอย่างครับนะครับ แต่นะครับผมเก็บในสิ่งที่ผมรู้ พิมพ์ที่ผมลงไปคือผมรู้ครับนะครับผมรู้ผมเล่นผมเก็บนะครับพิมพ์ไม่ใช่ผมไม่รู้ผมไม่เล่นผมไม่เก็บ ไม่ใช่จะเก็บไปซะทุกอย่างครับ นะครับผมบอกไว้เลยนะ <laughs> พี่นะครับนะผมอย่างนี้แหละนะครับเนาะเราพูดกันตรงๆชัดเจนนะครับเนาะพี่นะ นะครับก็เหมือนคุณรู้จักแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยนะครับคุณรู้ใช่ไหมครับคุณรู้ว่ามันคือแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยมันมีมูลค่าคุณก็เก็บ นะครับแต่ถ้าคุณไปนั่งดูกระดาษอย่างเดียวนะครับนะมันเป็นแบงค์กาโม่เฮ้ยมันกระดาษเหมือนกันรูปทรงเหมือนกันเว้ยเฮ้ย แต่มันมีตุ๊กตุนอยู่ตรงกลางคุณไม่ได้ดูอะไรเลยคุณก็คิดแต่ว่ามันขายแต่มันพิมพ์ไม่ใช่มีตุ๊กตุนตุ๊กตาตรงกลางมันเป็นกระดาษเหมือนกันมันต้องมีมูลค่าเหมือนกันสิวะ ไม่ใช่นะครับนะครับความสำคัญของพิมพ์นะพี่นะครับมันต้องไปด้วยกัน นะครับพิมพ์กับเนื้อหา นะครับ เนื้อหาที่ผมบอกก็คือนะครับ ให้เก่าถึงยุคนั่นเองนะพี่นะ ประมาณนี้นะครับเนาะนี่ก็ดูไปแล้วนะนะครับ แต่นะครับนะเออนะครับ ผมอยากจะบอกคุณพี่นะ พระที่นะครับเนาะรุ่นนี้นะครับ ที่ดูง่ายๆนะครับดูนะ สังเกตนะครับจะจะมีจุดเนี่ยนะครับจะมีจุดขาวๆนะครับพี่นะเห็นไหมครับจะมีจุดขาวๆนะครับ ผมก็ไม่ นี่นะครับจะมีจุดขาวๆนะพี่นะ นี่เห็นไหมครับจะมีจุดขาวๆนะครับผมไม่ทราบว่าเป็นผงกระดูกหรือเปล่านะพี่ นะครับจะเป็นผงกระดูกหรือเปล่านะพี่ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะ เนี่ยดู พี่เห็นไหม เนี่ยนะครับจะเป็นผงขาวๆนะดูนะครับพี่ นี่นะครับ นี่ นี่นะครับเนาะจะเป็นเถ้ากระดูกหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับเนาะ เนี่ยเห็นไหมครับ เอกลักษณ์ของพระประมาณนี้นะครับหรือว่าผงพุทธคุณนะครับอันนี้เราก็ บอกกล่าวกันนะครับเห็นไหมครับ องค์ที่ดูง่ายๆนะครับจะเป็นเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย ผงขาวๆไหมครับนะครับเนาะ แล้วก็เออนะผมก็ลืมให้ดู พระรุ่นนี้นะครับเนาะจะเหมือน จะเหมือนพระหลวงพ่อปานนะครับเนาะ จะมีอุดอะไรด้วยนะนี่นะครับมีอุดแล้วก็มี เห็นไหมครับแห้งๆเก่าๆนะอุดแล้วก็ยัดอะไรเข้าไปนะครับนะพี่ นะครับเห็นไหมครับ ต่างพิมพ์แต่ก็มีเหมือนกันนะครับพี่นี่นะ นะครับ ทุกองค์นะ เนี่ย นะครับแล้วก็มาดูใน แนวทางการเล่นหานะครับ แนวทางการเล่นหาเขาก็มีครับนะครับ เห็นไหมครับ ก็มีเช่นกันนะ นี่นะ นะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลงกล้องส่องกันนะครับผม เป็นนะครับ ก็เออนะวันนี้นะนะผมฝากบอกมาหน่อยนะครับพอดีผม เพิ่งไปทำ Facebook นะครับนะพอดีมันค้างมานานแล้วไอ้เรื่องกรอกไอ้ ผมก็เลยไม่ได้แบบชวนเพื่อนๆพี่นะครับเรื่องกรอกไอ้ การเสียภาษีอะไรเนี่ยสร้างรายได้ใน ในคลิปเรียวของ Facebook นะครับเนาะพอดีผมไปแก้แล้วนะครับก็คือไปดูเขาแล้วก็แก้แล้วนะครับเนาะ ก็คือผมก็จะแชร์สองพระก็องค์นี้แหละนะครับเนาะองค์นี้แหละผมก็จะแชร์ลงใน Facebook ด้วยนะครับเนาะ เฟซก็เก่งพรพ่อโสธรนี่แหละก็เฟซ ไอ ตรงกับชื่อ YouTube นี่แหละนะครับแต่เก่งหลวงพ่อเก่งพรพ่อโสธรแต่ไม่มีคำว่า amulet นะนะครับเนาะจะเป็นเก่งพรพ่อโสธรเฉยๆนะครับแล้วก็ถ้าใครไม่สะดวกจะดู YouTube อะไรก็ ไปเพิ่มเพื่อนแล้วก็ดูในช่อง Facebook ได้นะครับเนาะที่เก่งพรพ่อโสธรนะครับเขาก็จะตัดเป็นคลิปส่อง ก็ให้ดูกันประมาณนั้นนะพี่ๆนะเป็นอีกช่องทางหนึ่งแล้วกันนะครับก็ฝากไว้นะพี่ๆนะครับเนาะ ไว้รับชมพระด้วยกันนะครับผมนะ ก็มานะครับนะเรามา เรามาลงกล้องส่องกันนะครับ เป็นนะครับพระผงกระดูกผีนะครับหลวงพ่อพุ่มวัดโคกสวายนะครับปีสองสี่เจ็ดสามนะครับเนาะนะครับ นี่นะนะครับก็มีสองพิมพ์นะครับนะพิมพ์พระปิตากับพิมพ์เล็บมือนะนะครับ ก็ดูนะครับเนาะ สองสี่เจ็ดสามนะครับเนาะเนื้อหาแห้งๆเก่าๆนะครับนะเนื้อหาแห้งๆนะครับแล้วก็ มีอุดนะครับอุดก็แห้งๆนะครับนี่นะ ดูนะครับเนื้อหาท่านนะครับ แล้วก็มีผงขาวๆนะครับเนี่ยนะครับจุดๆนะครับ ดูนะครับความเก่านะครับผมนะ ผมคิดถึงไอ้นั่นเลยครับเนาะพระ หลวงไอ้หลวงหลวงพระหลวงพ่อปานนะครับวัดบางนมโคนะครับ สีนวลๆแบบสีหม้อใหม่อะไรประมาณนี้นะครับเนาะ วิธีการสร้างก็คล้ายๆกัน นะครับ มาดูองค์นี้นะครับเนาะ นี่นะครับเนาะก็ แห้งๆเก่าๆเช่นกันนะครับเนาะผงขาวๆนะครับเนาะนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นพิมพ์นะครับเนาะพิมพ์เล็บมือนะครับเนาะอีกสององค์นะครับ นี่นะ นะครับ เห็นไหมครับความแห้งไก่เก่าไขดินนวลดินนะครับเนาะสองสี่เจ็ดสามนะครับผงเก่าๆนะครับ นี่แล้วก็อุดแห้งๆนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ แล้วก็องค์สุดท้ายนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเนาะ ไขดินนวลดินเช่นกันนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเบอร์พี่เช่นเคยนั่นแหละนะครับที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้กัน เสมอมานะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ